สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่นุ้ยเช่นเดิมนะคะ พี่นุ้ย Nissan ป้ายแดงโปรแรง by พี่นุ้ยใจดีนะคะ วันนี้พี่นุ้ยพามาชมเจ้า All New Almera MY 2022 นะคะ คันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่น VL SportTech นะคะ เพิ่งลงมาจากโรงงานสดๆร้อนๆเลยนะคะ เราก็พาลูกค้ามาชมกันเลยค่ะ กับเจ้า SportTech รุ่นนี้นะคะ ราคารถอยู่ที่ 669,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ด้านหน้าตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้ากันชนด้านหน้าก็ดูแนวสปอร์ตอยู่แล้วนะคะ ของเจ้ารุ่นนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัว กันชนด้านล่างนะคะ ที่ตัดสีเงินนะคะ ให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED ทรง Sportech เลยนะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันค่ะ SportTech รุ่นนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะมัน full option มาหมดแล้วนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับ ตัว Mac Two Tone นะคะ ตัด สีนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ยางนะคะ ขอบ 15 ดันลอป ส่วนเจ้ากระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED คันนี้ก็ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินให้ดู เด่นขึ้นนะคะ ส่วนกระจก ไฟเลี้ยวคันนี้นะคะ ก็พับ เก็บออโต้ได้นะคะ นี่คือ ออปชันที่เพิ่มขึ้นมาของเจ้า Almera All New Almera ตัวใหม่คันนี้นะคะ พับเก็บไฟฟ้าอัตโนมัติได้เลยค่ะ เรามาดูรอบคันกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มาพร้อมกับ ไฟท้าย LED Signature Light นะคะ ของเจ้า Almera แล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์สีตามตัวรถนะคะ ส่วน กันชนด้านท้ายนะคะ ก็ตัดสีเงิน ให้ดูสะดุดตาขึ้นนะคะ กับเจ้า SportTech รุ่นนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในของเจ้า Almera SportTech กันเลยนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ที่เห็นเลยที่ พวงมาลัยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ มาจากโรงงานแล้วนะคะ แล้วก็หน้าจอก็เป็น ระบบ TFT นะคะ อย่างที่เห็นเครื่องเล่นก็ยังจะเป็นจอ 8 นิ้วนะคะ ทัชสกรีนนะคะ แล้วก็ control ด้วยพวงมาลัยนะคะ ปรับเสียงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ ในรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของ VL แล้วที่จะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่บอกเลยว่ารุ่น V กับ VL นะคะ จะมี เบาะหนังนะคะ เกรดพรีเมียมเลยนะคะ จากโรงงานมาเลยนะคะ รุ่นนี้รุ่น V กับ VL นะคะ จะมีเบาะหนังมาให้นะคะ ในรุ่นของ VL นะ ค่ะเบาะหนังของเราเนี่ยนะคะ มันจะช่วยลดความร้อนนะคะ ในรุ่นของ VL นะคะ นี่คือออปชันที่เพิ่มมาใหม่เลยนะคะ ส่วนตัว Sportech นะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะตัด ด้วยหนังสีดำนะคะ ให้ดูกลืนกับคอนโซลนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจกมองหลังที่ไร้ขอบให้มองดูทัศนวิสัยด้านหลัง ให้ง่ายขึ้นนะคะ นี่คือออปชั่นหลักๆเลยค่ะ ของที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ของเจ้า Nissan All New Almera 2022 นะคะ ถุงลมนิรภัยก็เพิ่มมานะคะ 6 คู่นะคะ 6 จุด 6 จุดนะคะ แล้วก็ อย่างที่ แจ้งไว้เลยค่ะว่าออปชันโดยรวมนะคะ ที่ทำให้ราคาเพิ่มขึ้นก็จะมีเบาะหนังนะคะ แล้วก็มีกระจกพับอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ตัวกระจกมองหลัง แล้วก็มาพร้อมพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ พร้อมกับคอนโซลเกียร์นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับแคมเปญของเจ้า All New Almera กันค่ะ ค่ะ อย่างที่เห็นออปชันนะคะ ก็คือกระจกจะพับออโต้อัตโนมัติทันทีนะคะ ในเวลาที่เรากดล็อกรถนะคะ แล้วก็ส่วน เหมือนเดิมค่ะ แคมเปญนะคะ ที่พี่นุ้ยขอนำเสนอเลยสำหรับคุณลูกค้าทุกท่าน แค่กดโทรศัพท์และทักทายสายตรงเข้ามานะคะ ต้องการแคมเปญแบบไหน ต้องการดอกเบี้ยพิเศษ 0.99 หรือว่าเน้นดอกเบี้ยพิเศษ ผ่อนสั้น หรือต้องการแคมเปญที่ดาวน้อยนะคะ หรือผ่อนหรือเลือกที่จะ ผ่อนสบายๆยาวๆ ก็ทักทายสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีแคมเปญตั้งแต่ดาวเริ่มต้น 19,000 19,000 บาท 29,000 บาท 39,000 บาท หรืออยากจะดาวสูงมากกว่านี้ แล้วเน้นไปที่ยอดผ่อนสบายๆ พี่นุ้ยก็จัดให้สำหรับเจ้า Almera Sportech คันนี้นะคะ หรือในทุกๆรุ่นไม่ว่าจะเป็น Almera รุ่น VL รุ่น V หรือรุ่น EL ก็ทักทายสายตรงถึงพี่นุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ยังไม่ซื้อกำลังมองหารถก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะคะสำหรับลูกค้าพี่นุ้ยนะคะ อย่างแรกเลย พี่นุ้ยไม่เคยเก็บเงินจองย้ำทุกครั้งเลยนะคะ เงินจองไม่เก็บค่ะเซ็นไฟแนนซ์กันก่อน ผลผ่านเราค่อยโอนจองเข้ามาล็อกรถกันนะคะ ส่วนข้อ 2 ป้ายแดงนะคะ ไม่เคยเก็บลูกค้าย้ำทุกๆคลิปเลยว่าไม่เก็บลูกค้าค่ะ มัดจำป้ายแดงไม่เคยเก็บลูกค้าตั้งแต่คันแรกจนณวันนี้ถึงคันที่จะปล่อยก็ไม่เคยเก็บเป็นการดูแลลูกค้านะคะ ตรงนี้แล้วก็ส่วนการส่งมอบรถก็ไม่เคยเก็บค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ พี่นุ้ยก็ไปส่งมอบฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ก็พยายามย้ำทุกการบริการนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักทายสายตรงถึงพี่นุ้ยก่อน โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 086 328 9497 สุดท้ายนี้พี่นุ้ยก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ ที่คุณลูกค้าทุกๆท่านมอบความไว้วางใจให้พี่นุ้ยได้ดูแลในรถ ของนิสสันทุกๆรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนนะคะนิสสัน SK Sure ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีให้บริการให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกๆท่าน ขอให้แค่คุณลูกค้าเปิดใจนะคะ ในการมองหารถสักคันหนึ่งก็กดโทรศัพท์เข้ามานะคะ พี่นุ้ยยินดีให้บริการค่ะ ส่วนวันนี้พี่นุ้ยขอตัวก่อนนะคะ แล้วฝากเจ้านิสสันนะคะ All New Almera Sportech อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ฝากไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ